หลายคนพยายามลดคอเลสเตอรอลกันอยู่หรือเปล่า แต่ลืมดูกันไหมครับว่าจริงๆแล้วร่างกายเราอ่ะดื้ออินซูลินอยู่หรือไม่ ภาวะนี้แหละที่เป็นตัวจุดชนวนทำให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวได้ในแบบเงียบๆ ภาวะดื้ออินซูลินคือภาวะที่ร่างกายของเราไม่ตอบสนองต่อฮอร์โมนอินซูลิน น้ำตาลสูงแบบเรื้อรัง เท่ากับอาการอักเสบเรื้อรัง เกิดไขมันพอกตับขึ้น คอเลสเตอรอลเพิ่มขึ้นแบบฉุดไม่อยู่ นี้คือตัวเร่งที่จะทำให้เกิดโรคหัวใจโดยตรง ทั้งหลอดเลือดหัวใจตีบ หัวใจขาดเลือด และหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ถ้าใครรู้ว่าตัวเองกินหวานบ่อย พุงใหญ่ เหนื่อยง่าย มือเท้าเย็น คือสัญญาณของคุณกำลังดื้ออินซูลินอยู่ แนวทางการจัดการไม่ใช่พึ่งแต่ยาเพื่อกินลดน้ำตาลนะครับผม แต่เราต้องปรับสมดุลร่างกายให้ได้ด้วย วิธีเสริมที่ช่วยให้ผมใช้กับลูกค้าในวัย สี่สิบถึงหกสิบ ขึ้นไป นั่นคือการกดจุดสะท้อนเท้า เพราะจุดหัวใจกลางขอบของฝ่าเท้าด้านนอกของเท้าซ้าย และจุดตับอ่อนซึ่งอยู่ตรงบริเวณกลางขอบฝ่าเท้าด้านในของเท้าซ้ายและเท้าขวา นี้ช่วยปรับสมดุลน้ำตาลในร่างกายให้กับเราได้ มีงานวิจัยที่พบว่าการกดจุดสะท้อนช่วยปรับสมดุลของการไหลเวียนเลือดช่วยลดความดันและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของหัวใจได้จริงครับ ถ้าคุณอยากจัดการภาวะดื้ออินซูลินโดยมีตัวช่วยแบบง่ายๆที่อาจารย์หนุ่มใช้อยู่ ทักมาที่ลิงก์ไบโอนะครับ แล้วผมจะแนะนำให้ตลอดเส้นทางของการที่ปลอดการเป็นภาวะหัวใจล้มเหลว